ขอประทานอภัยที่ครับ ผมพูดเรื่องนรกอยู่เรื่อยๆก็มีข่าวเข้ามา ว่าพระสงฆ์ซึ่งเป็นสากยบุตรพุทธจินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าหรือว่าสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองในปัจจุบัน บางท่านท่านโกรธ ท่านบอกว่าอะไรก็นรกอะไรก็นรก คนที่เกิดมาก็เลยไม่ต้องไปสวรรค์กัน ก็ขอตอบในที่นี้ว่าคนที่เขาไปสวรรค์น่ะมีมากแต่ขอรับ คนที่ไปพรหมก็มีมาก และปัจจุบันคนที่จะไปนิพพานก็มีมาก ที่ว่าจะต้องตกนรกกันเพราะท่านลืมทางไปสวรรค์ลืมทางไปพรหมโลกลืมทางไปนิพพาน ตอนนี้ก็จะขอเปิดประตู ให้พบทางไปสวรรค์ พบทางไปพรหมโลกพบทางนิพพานเสียก่อนเรื่องพระมาอธิบาย สำหรับพระสำหรับเณรนี่ปฏิบัติยังไงไม่อธิบายให้ฟัง เพราะท่านเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ชาวบ้านต้องไหว้ต้องบูชาอยู่แล้ว ก็ต้องยอมรับนับถือว่าทุกท่านคงปฏิบัติความดีครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ต้องอธิบายกัน ก็มาพูดกันฆราวาสเพราะฆราวาสมีเวลาน้อย ในการที่จะปฏิบัติความดีเพราะต้องทำมาหากิน ไม่เหมือนกับพระกับเณรอาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีวิต จิตที่คิดในด้านของความดีก็มีมาก มาพูดถึงชาวบ้านชาวเมืองกันดีกว่าฆราวาส ประตูที่จะเปิดเข้าสู่ทางสวรรค์หรือทางพรหมโลกทางนิพพาน หรือว่าประตูที่เข้าจะเข้าถึงศีลธรรมมีศีลห้าและกำหนดสิบเป็นต้น แล้วเขาก็ใช้ประตูสองบาน บานที่หนึ่งเรียกว่าหิริ คือความละอายต่อความชั่ว บานที่สองเรียกโอตตัปปะ เกรงกลัวผลของความชั่ว นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าประตูจริงๆนะมีสองบานที่เข้าถึงศีลกับธรรม บานที่หนึ่งเรียกหิริคือความละอายต่อความชั่วหรือความละอายต่อบาปอกุศล คือบาปอกุศลนี่ถ้าเราไม่อาย มันก็โผล่หน้ากันมาถึงเรา ในเมื่ออายแล้วก็ต้องพยายามหลบบาปหลบอกุศล อกุศลนั่นแปลว่าไม่ฉลาด บาปนั่นแปลว่าความชั่ว คือหลบความชั่วหลบความโง่ไม่ฉลาดก็คือโง่ โอตตัปปะ เกรงกลัวผลของความโง่ และเกรงกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ เพราะความโง่ก็ดีความชั่วก็ดีนำเราไปสู่อบายภูมิแน่นอน นั่นคือว่านำไปไหนนำไปนรกบ้าง เบามาหน่อยก็นำไปเป็นเปรต เบามาหน่อยก็นำไปสุรกาย เบาไปนิดก็นำไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เบากว่านั้นหน่อยก็เกิดเป็นคนที่หาความสมบูรณ์แบบไม่ได้ ก็เป็นอันว่า ท่านทั้งหลาย ทุกท่านอันดับแรก ตั้งกำลังใจไว้ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นคนขี้อายเราจะเป็นคนกลัว อายความชั่วกลัวความชั่ว แล้วก็ความชั่วที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระพุทธศาสนานี่มีมาก อายบทไหนกันก่อน อันดับแรก อายการละเมิดศีลห้า อันดับที่สอง อายการละเมิดกรรมบทสิบ และอันดับต่อไป ก็กลัวผลการละเมิดศีลห้ากลัวผลการละเมิดกรรมบทสิบจะให้ผลสนองเรา เพราะการละเมิดศีลก็ดีการละเมิดกรรมบทสิบก็ดีมีผลในชาติปัจจุบัน นั่นหมายความว่าจะสร้างความทุกข์ให้เกิดกับเราอย่างหนัก แต่ว่าถ้าเราอายได้เรากลัวได้ เราก็สามารถจะดึงเอาศีลห้าก็ดีกรรมบทสิบก็ดีมาไว้กับเรา ตอนนี้เราจะพบกับความสุขอย่างมหันต์ อย่างที่ท่านหลายจะไม่เคยพบมาในการก่อน ชาตินี้มีความสุขหนัก และชาติหน้าก็มีความสุขอย่างหนัก และทุกๆชาติเราจะมีความทุกข์เล็กน้อยแต่มีความสุขมาก คือว่าทุกข์ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีต่อไปอีก ศีลห้ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งปาณาติบาต พระพุทธเจ้าบอกว่าทรงให้เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทางที่ดีก็เว้นจากการทรมานสัตว์เสียด้วย ข้อที่สองอทินนาทาน ไม่ถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นไม่ให้มาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร ให้เว้นจากการละเมิดความรักคือในสามีและภรรยาของบุคคลอื่น ยินดีเพราะสามีและภรรยาของตนเอง ข้อที่สี่เว้นจากการมุสาวาทคือการพูดไม่ตรงตามความเป็นจริง เป็นการทำลายประโยชน์ของบุคคลผู้รับฟัง ข้อที่ห้าให้เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย แล้วข้อนี้หนักมาก ถ้าเมาเมื่อไรแย่เมื่อนั้น จำอะไรไม่ได้ดีไม่ดีเห็นว่าพ่อเป็นเพื่อนอีก แต่บางคนเห็นว่าพ่อเป็นฟุตบอลไปก็มี เตะพ่อตีแม่อย่างนี้ก็มี เป็นอันว่าศีลทั้งห้าประการมีตามนี้